เริ่ม
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะไปไปชมดูรถไฟรถจากอันต้าสี่สี่หนึ่งแปดนี่ไงคะ เห็นไหมคะทุกคน
เห็นครับไปดูกัน
โอเคไปดูใกล้ๆกันเถอะ
ดูดีอึหมาเปล่า
โอ้โห ใหญ่ไว้เริ่มเทิ่มเลย
คันนี้น่าจะเสียอยู่หรือเปล่าครับ
วันนั้นลูกก็มาดูกับพ่อผมนี้แล้วอ่ะ
จริงเหรอเคยมาแล้วเหรอ
ใช่ อันต้า
เดินบนนี้ก็ได้นะทรงตัว อ่ะ
หนึ่งแปดแล้วพอ
อ่ะทรงตัว
พอด้านนะอ่ะมันจะใหญ่นี่ไง
ทรงตัวเองไม่ต้องจับแม่
นี่แหละคุณคุณก็มากับพ่อตรงนี้แหละ
ถ้าตรงไหน ใหญ่ที่สุดเราจะเดินชมดูกันเถอะ อันนี้แค่สอง
คุณปูนครับ คุณปูนครับใจเย็นลูกว่าตรงนั้นมันจะ เป็นหลุมลึก แล้วก็ถ้าเราเดินไปตรงนั้นเราต้องระวังรถไฟกัน ปูนมาทางนี้ ทางนี้มีทางเดิน ทางนี้ทางนี้
มีทางเดินใช่ไหม
ใช่ใช่เดินทางนี้ โอ้มาดูด้านข้างของตัวรถไฟกัน คันนี้ก็ดูจะ สีก็จะเก่าแล้วเหมือนกันนะ เขียนว่าอะไรคะ
อันตั้มสี่สี่หนึ่งแปด
ตรงไหนเขียนว่าอันต้อมลูกชี้ให้แม่ดูหน่อย ตรงไหน
ฉันหาไม่เจอ
แต่แต่ลูกเห็นลูกก็รู้ว่ามันคืออันต้อมใช่ไหม
ใช่แล้วก็เราสำรวจด้านนี้กันเถอะ
ดูทางก่อนดูทางก่อนมีทางไหนเดินได้
นี่ นี่งานด้านนี้เราสอทอมันจะเล็ก
หัวรถจักร
เออ ด้านนี้รฟทตัวเล็กกว่าด้านหน้าเหรอ
เครื่องยนต์
ใช
เครื่องยนต์มีสองด้านใช่
่
เพื่อนๆสังเกตกันไหม
ไหมลูก
สังเกต
น้องปูนเขาสังเกตว่าด้านหลังจะตัวเล็กกว่า
หัวรถจักรมีสองด้านใช่ไหมลูก
ขับได้ทั้งสองด้านหรือเปล่าคะ
แคปหนึ่งมัน มันรอฟอทอเล็กค่ะแคปสองออกมันก็จะรอฟอทอใหญ่
ที่ลูกเข้าใจว่า รถไฟถอยหลังอ่ะไม่ใช่นะ เพราะว่าเขามีหัวรถจักรสองด้านเห็นไหม
หรือทำไมมันมีอะไรกระดาษติดอยู่เนี่ย
กันร้อนไงลูกกันแดด
หรือเราจะขึ้นไปดูเลย
คนขับเขาไปกันแดดเขาแล้วกุญแจไปได้ไง
พ่อคะ
เดินทางนี้
พ่อมาให้คนมันก็ขึ้นชมไปดูได้เหรอ
ใช่